สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนไทยเหมือนกันนะคะพบกันในวันนี้เนี่ยแม่ โจทย์จันกันมากเลยนะคะสำหรับเรื่องของแอปเปิลเนี่ยหลายคนก็อยากจะซื้อไปปลูกกันอยู่เหมือนกันนะแต่ ต้องถามพี่หมูเหมือนกันนะคะว่าซื้อไปปลูกเนี่ยจะได้หรือเปล่าขออะไรจะได้ไหมนะเดี๋ยวพูดคุยกันเลยนะคะกับคุณพรศักดิ์ศรีละมุนหรือว่าหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะคะสวัสดีค่ะพี่หมูคะ
สวัสดีครับเงินครับสวัสดีครับท่านที่เคารพครับ
ตกลงย้ำกันอีกทีนึงใช่ไหมคะว่าแอปเปิลนี้หาปลูกทั่วไปไม่ได้ใช่ไหมคะ
มันก็ปลูกได้แต่ว่ามันจะออกมาแกนแกนแกแกแกนแกนมันคงไม่ได้รูปได้ร่างไม่
เอานี่ไงเดี๋ยวใช้ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนไง
อ๋อเพราะงั้นเดี๋ยวจะได้วิพากษ์กันต่อทีเดียวนะเพราะนั้นแอปเปิลก็จะถามที่ถ้าไปปลูก บ้านจันทร์ของล่าปลูกไม่ขึ้นนะ
โอ้แม้จะใช้ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อน
ถึงจะใช้ปุ๋ยยังไงก็แล้วแต่ใช้ปุ๋ยเยอรมันใช้ปุ๋ยอิสราเอลใช้ปุ๋ยอียิปต์หรือว่าซาอุดีนะ ไม่ขึ้นนะ
โอ้
และก็ สมมติเอาต้นพันธุ์มานะต้นกล้าไปปลูกเข้าไม่ทันได้เข้าบ้านอ่ะเฉาตายก่อนนะ แอปเปิลอ่ะ
โอ้เป็นพันธุ์พิเศษอะเนาะ
เป็นพันธุ์พิเศษยกเว้นบ้านจันทร์สองหล้าปลูกไม่ได้
โอ้ โอ้ไม่ใช่พันธุ์แบบที่เราจะสามารถหาปลูกได้ทั่วๆไป
ไม่ใช่ ใช้ปุ๋ยดีอย่างตาหมูไม่โกนน้ำร้อนก็ อย่า ปลูกไม่ได้
อืม อ
เอาเป็นืว่าท่านที่เคารพครับเดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องนี้ต่อนะอันนี้เป็นพอเข้าใจนะแอปเปิลคืออะไร
ม
ไม่ต้องโจทย์จานกันมากเดี๋ยวจะพูดเรื่องอื่นต่อที่ว่าเรื่อง ประชาชนฟ้าใสแล้วก็ขอท่านได้พบกับสิ่งดีๆที่พวกเรามอบให้นอกจากยาสีฟันไทยดีแล้วก็ยังมีปุ๋ยตราหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะซึ่งจะใช้กับผลหมากรากไม้ฟักแฟงแตงโมใจโยหุยหิ้วอะไรต่างๆนาคงนาข้าว ดินที่เป็นดานดินที่ดินแข็งมันก็จะฟื้นฟูแล้วก็มีผลผลิตดกนะได้แบบ ร่ำรวยกันมีเงินมีทองใช้ นะเชิญดูช่วยกันหน่อยนะครับสินค้าของ
อืม
PEACE TV ครับ
พี่ป้านาอาทุกท่าน อยากมีผลผลิตที่ดีมีคุณภาพไหมครับ ลองใช้ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อน แล้วท่านจะประทับใจในผลผลิตที่มีคุณภาพและปลอดภัย ดินดี พืชโตเร็ว ต้นสมบูรณ์ ใบเขียวสวย ผลไม้ติดลูกเยอะ ลูกใหญ่ ผิวสวย รสชาติอร่อย อ้อยลำใหญ่ มันหัวโต น้ำยางเยอะ เปอร์เซ็นต์ยางสูง ข้าวรวงใหญ่ เม็ดสวยน้ำหนักดี ขายได้ราคา ป้องกันการติดเชื้อโรคเชื้อรา ลดค่าปุ๋ยเคมี สร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ด้วยผลิตภัณฑ์ ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อน
<laughs> อืม แม่ ปุ๋ยนะคะ หมูไม่กลัวน้ำร้อนเนี่ย สมมุติว่าถ้าเราปลูกข้าวโขข้าวก็เม็ดรวงเต่งตึงเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ถ้าเราใช้ปลูกยาง โอ้น้ำยางก็
โอ้โหเยอะมากโปรตีนยางก็ดี
ดี เออ โอ้
ได้ราคา
โอ้ นี่ เพราะฉะนั้น
นาข้าวนาข้าวเหนียวข้าวเจ้าได้หมด
ปลูกอะไรก็ดี ปลูกอะไรก็ขึ้นได้ผลดกดี ต้องปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะคะโทรไปได้เลยนะ
พวก
ที่เบอร์ 0819116655 นะคะ
ใช้ได้จริงๆดีจริงๆดีมากๆมะเขือพวกผักเนี่ยผักสวนครัวลวกกินได้นะ
อืม
โอ้โห แล้วก็เป็นเรื่องที่แปลกปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะ
ไม่ใช่ปุ๋ยเคมี
ไม่ใช่แล้วก็เป็นเรื่องแปลกแมลงมลงที่ว่าเป็น
อืม
นะพวกสัตว์อะไรมากัดไป แทบไม่มีเลยนะ
โอ้ ดีมากเลยนะคะ
ดีมากติดต่อกันมาได้นะครับ 0819116655 ดีจริงๆนะครับ
อืม แล้วแอปเปิลต่อหรือเราจะไปเรื่องอื่นคะ
ว่าไปถึงไหน แอปเปิลพอแล้วก็สักแค่นี้ก็
พอแล้วนะ
ทักษิณแกก็คงรู้นะ เป็นห่วงว่าที่เขาต้องบอกแล้วไงว่าถ้าถึงว่าปุ๋ยนี้ดีใจเอาปุ๋ยนี้ไปปลูกกับแอปเปิลนะไปใช้แอปเปิล
อืม
ใช้ได้ทุกบ้านแต่ยกเว้นบ้านจันทร์ส่องหล้า
อ
เข้าใจนะครับพี่น้องครับอย่าเอาแอปเปิลนี้เข้าบ้านจันทร์ส่องหล้าเด็ดขาดหรือจะคิดจะไปปลูกบ้านจันทร์ส่องหล้าไม่ได้
ืม อืม เอ๊ะ แล้วประชาชนฟ้าใสนี่คือยังไงล่ะคะ
ผมอย่างนี้ คือถ้าเห็นบริบทบทบาทท่าทีท่วงทำนอง
อืม
ของคุณทักษิณนะอดีตนายกรัฐมนตรีที่จริงก็เป็นนายกของผมคนหนึ่งในอดีตนะแต่ส่วนตัวนี่ไม่ได้คุ้นเคยอะไรกันเลยพี่น้องก็ไม่เคยเชื่อผมเลยว่าผมไม่เคยมีอะไรกับทักษิณแม้แต่สลึงเฟืองนะ ผมเคยบอกตั้งแต่ นู่นเมื่อหลายพศมาแล้วนี่โรงเรียนเมืองกลุ่มตอนนั้นที่เรากำลังรณรงค์เรื่องรัฐธรรมนูญ ยกเข่งอะไรเงี้ยนะ
อืม
ผมบอกทักษิณเนี่ยแกฉลาดล้ำเลิศเลอค่าไปที่ไหนเหมือนกับมหาบุรุษประเทศนั้นประเทศนี้ก็อยากให้เป็นประชาชนมีบัตรประชาชนมีกินกุ้งกินก้านมีวีซ่านะให้สายสะพายให้เครื่องราชชั้นสูงกับทักษิณทั้งนั้น เพราะหัวสมองชั้นเลิศ
อืม
ไอ้เรื่องนี้เก่งเก่งจริงๆผมก็พูดต่อ แต่เรื่องโง่ทักษิณก็ยืนอยู่แถวหน้าเหมือนกันทักษิณโกรธผมในวันนั้นโกรธตัดรายการอะไรตอนนั้นยังอยู่เอเชียอัปเดตกันอยู่บ้าง
อ๋อ
นะตัดโอ้ ไอ้นี่เป็นใครมาจากไหน
อืม
ผมบอกว่าผมไม่เคยขอข้าวมึงกิน ตัดรายการผมก็หลายคนนะทั้งจตุพรก็ถูกตัดรายการหมด ไอ้เราก็ไม่ว่า
อืม
จนถึงเวลานี้ทักษิณกำลังมั่นใจ หลงระเริงเรืองนมต่ออำนาจ
อืม
นะ ยึดโยงเกี่ยวโยง นะพยายามดึงฟ้าต่ำมาว่าง่ายๆเงี้ย
อืม
พยายามดึงฟ้าต่ำ ว่าแหมในประเทศนี้มีกูมีกูมีกู อะไรตำนองเนี้ยแต่ ลืมไปหรือเปล่า
อืม
ความทรนงองอาจเหมือนปี 49 เพราะไม่เชื่อใคร
อืม
ชอบแต่คนมาเจาะแจ๊ะ ชอบแต่คนมาท่านครับใช่ครับ
อืม ได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับนาย
ถูกครับ อะไรตำนองเนี้ยทักษิณแกชอบ
อืม
ผมเคยได้คุยกับคอลัมนิสต์ของหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่คือเอาพูดง่ายๆคือไทยรัฐนั่นนะพี่ๆน้องๆเรานะห้าเสือไทยรัฐสมัยยุคก่อนนะ เวลาเขามากินข้าวกัน นะไม่ว่าจะเป็นกระสุนทองไต้ฝุ่นนะลมเปลี่ยนทิศหรือสายล่อฟ้าอะไรต่างๆหรือแม่ลูกจันทร์เขาจะมาถามกระสุนทองก่อน
อืม
พี่วันนี้ผมขอกินยาหอมนะไม่กินยาขมทักษิณแกคือแกชอบในสิ่งที่ว่า อะไร
ยาหอม
คนชมคนยกยอปอปั้น
อืม อืม
คล้ายๆเผด็จการยุคก่อนตอนถนอมประภาส
อืม
เฮ้ย ตอนนี้คนมาประท้วงเท่าไหร่แล้ววะ ไอ้พวกริ้วล้อพวกผู้กงผู้กองผู้การอะไรต่างๆก็บอกนายครับ ประมาณทักพันที่จริงตอนนั้นคนเป็นหมื่นแล้ว
โอ
นักศึกษาเต็มสนามหลวงนายครับเอาอยู่เอาอยู่ไม่ต้องห่วง
้
เหตุการณ์ยังปกติอยู่ทักษิณชอบอย่างนั้นจนกระทั่งมีเหตุการณ์ปฏิวัติปี 49
อืม
ใช่ไหมแล้วหนีประเทศออกนอกประเทศไปประชุมนู่นประชุมนี่เสร็จปุ๊บ ไปไม่กี่ปีก็กลับมากลับเป็นดินไทยก็กลับอีกไปทีไปดูโอลิมปิกจีนยาวเลยทีนี้
อืม
รวมแล้ว2 ครั้ง 17-18 ปี
อือฮึ
พอกลับมาโอ้โห กูได้รับการโปรดปราน กูได้รับการโอ้โห
อืม
นะจะไปเพชรทูลยังไงก็กูคนเขารักกูคนเขาโอ้โหทนุถนอมเห็นไหม
อืม
ประชาชนนั่งเรือมารับของแจก <coughs> ที่ ภาคเหนือเมื่อวันก่อนอะ
อืม
<coughs> น้ำ แค่หลังเท้า
อ๋อ
แกนั่งเรือมายัดเยียดมารอรับไม่รู้มาตั้งแต่กี่โมงเพราะเรือบินทักษิณก็เสีย ที่จริงจะไปถึงเชียงราย10 โมงเลื่อนไปอีก2 ชั่วโมงเป็นเที่ยงกว่าแล้วกว่าจะเข้าพื้นที่ถามประชาชนมานั่งรออยู่ในเรือ
อื
<laughs> เพื่อให้มันถ่ายรูปถ่ายภาพอ่ะ
ม อ
ใช่ไหืม
ม
เรือแม่งเกยตื้นอยู่ <laughs> นึกออกไหมแล้วประชาชนมานั่งเหงื่อแตกเหงื่อโอ้แม่งเพื่อให้ถ่ายรูปนี่ทักษิณอยู่ในภาพอย่างนั้นที่ห้อมล้อมไปด้วยข้าราชการคอยมองปังปังคอยนั่นคอยนี่โอ้นายครับนายครับนายครับท่านครับโอ้อะไรต่างๆนี้ยุงไม่ไต่อะไรไม่ตอมอ่ะ
อื ม
มึงใส่ทำบ้าอะไรใส่บูทไปแจกทำบ้าอะไร เรือบนฝั่ง จะว่าก๋วยเตี๋ยวเรือก็ไม่ได้
เอาเดี๋ยวน้ำกัดเท้าเขายิ่งป่วยๆอยู่นะคะไหนจะเอ็นเปื่อยยุ่ยไหนจะนู่นจะนี่จะนั่น
พอพูดถึงเด่นนี้ดีมากเลยน้องไง
อืม
ก่อนที่จะ ครบวันที่22สิงหาคมนะ ก่อนที่จะมีคดีพิพากษาวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญของสถานะของเศรษฐา จะเป็นจะตายก็ให้ได้เมืองไทยไม่มีหมอที่ดีจะต้องขอตัวไปรักษา
ที่ต่างประเทศที่ดูไบไหม
ที่ดูใบดูต้นดูรากดูโคนอะไรก็ว่าไปก็อยากจะไปดูใบอยากไปนะเพราะตอนนั้นสัญญาณเริ่มไม่ดี
อ๋อ
เห็นไหม
อ๋อโทรศัพท์คลื่นไม่ค่อยดีใช่ไหมคะ
เลยอยากจะไป อยากจะ ไปพบบุคคลสำคัญ ที่ดูไบ
อืม
เป็นอย่างนั้น
อืม
แต่พอว่า หลุดพ้นได้รับอิสระ จะโดยแล้วก็ประจวบเหมาะกับว่ามีการอภัยโทษด้วย
อืม
ได้พ้นก่อนกำหนด
อืม
การพักโทษ
อืม
ไม่เห็นมันก็ กระหือกระรือกระเฮี้ยนกระอะไรไปที่จะไปรักษาตัวที่ดูไบเลยไอ้บ้า เห็นไหมน้องแกนี่คือความ น่าสมเพชเวทนาของคน อะไร ตอแหลเหมือนผมก็พูดเหมือนอาจารย์ทนายความใหญ่ท่านเดชาพูดอะแกชอบพูดเรื่อยๆตอแหลตอแหลตอแหลอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ไม่รู้หมายถึงใครคุณท่านทนายเดชาก็ท่านคงไม่ได้พูดถึงใคร แต่ว่าผมก็บอกเฮ้ยพวกนี้ มันตอแหลกันทั้งตระกูลเลยไง
อืม
แล้วก็แปลกนะไอ้พวกเนี้ย มันไม่รู้จักเบื่อ ไม่รู้จักพอในเรื่องของกามารมณ์ดูเหมือนกันนะพวกเนี้ย
อ
เนี่ยพวกืโทนุ่งโทนี่อะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะ
ม อืม
แล้วก็ชอบปั้นหน้าจ้องโอ้ เหมือนเป็นนักเขาเรียกใบรุ่นอะไรนักล่าแต้มพอน้องนั่นเขาว่าอะไร
ก็ อ๋อเออประมาณนั้นนะ
เขา ล่าแต้มมัน
อืม
ล่าแต้มทักษิณก็อยู่ในเกณฑ์นี้
อืม
วันดีคืนดีก็โหโพธนาสาธุการ ไอ้นี่กูได้แล้วนั่นกูเรียบร้อยแล้ว ทักษิณเขาชอบอยู่ในวงวนนี้เหมือนกัน
อืม
แล้วก็ลืมผมก็เลยไป <coughs> 2 วันแล้วเนี่ย
ค่ะ
ได้พบกับพรรคพวกคน
อืม
น้องนายกอบจเอ้ยนายกอบตที่พี่พูดถึงฮะ เป็นน้องสาวนายกอบตเป็นนายกเหมือนกันนายกอบตกับ
อืม
ได้ผัวใหม่อีกแล้ว <laughs> ได้ผัวใหม่อีกแล้ว เราก็ไม่ว่ากันในเรื่องส่วนตัวแล้วมันผมก็เลยมาแวดวงคนระดับสูงคนระดับพวกเขาเรียกไฮโซไซตี้อะไรพวกนี้นะพวกไฮโซเนี่ย
อืม
มันเกลือกกลั้วกับเรื่อง บนเตียงเยอะเหลือเกินแล้วมันจะหมกมุ่นต่อเรื่อง มาแล้วก็มาพัวพันเดี่ยวดองหยองยุ่งกับการบ้งการบ้านการเมือง
อืม
การเมืองอย่างเงี้ยบางครั้งลองเท้าเนี่ยนะ คนที่มัน ไม่มีจารีต ผิดลูกผิดเมียเขาเอาผัวเขาเอาเมียเราไป เราก็ว่าแต่เขาอะนะ
อืม
เคยว่าพวกประชาธิปัตย์เคยว่าคนนั้นสุเทพเคยว่าคนนั้นคนนี้พอดูไปดูมาโอ้ ไอ้พวกนี้ก็ ยกโขลงเหมือนกันนะเนี่ย
อ
ผมืก็คิดว่าคุณโทนี่เขาแกคงจะรู้
ม ค่ะ
นะที่พอเราพูดถึงใคร ทีนี้ผมมันพูดถึงว่าต่อไปนี้ประชาชนจะฟ้าใสยังไง
อืม
ก็เพราะว่าเหตุปฏิบัติเหตุผลในการทำตัวทนงองอาจหยิ่งยโสโอหังไปก็พยายามที่จะ เบียดบังนะ คล้ายๆลูเกียรตินะอยากจะดึงสถาบันมาเป็นของตัวเองกูจงรักภักดีอะไรต่างๆเหล่านี้
อืม
แล้วทำลายหมู่มิตรศัตรูอะไรต่างๆแล้วก็ตอบแทน ก็อยากจะถามนิดเดียวคนที่ติดคุกคนเสื้อแดงติดคุกอยู่1,000 กว่าคนในเวลาเนี้ย
ค่ะ
คนที่บาดเจ็บอยู่ คนที่ล้มตาย
อืม
คนที่นอนติดเตียง
อืม
เป็นยังไงคุณไม่เห็น เสาะแสวงหาไปช่วยเหลือเขาเลยหรือคุณถือวิสาสะถือหลักคิดอยู่ที่ว่าเพราะคุณมาบาดเจ็บคุณมาติดคุกคุณมาล้มตายผมไม่ได้ไปเคาะประตูบ้านคุณให้ออกมาช่วยผมนี่หว่า
อืม
ผมมาถึงฝั่งแล้วผมก็บอกแล้วไงไม่ต้องมาส่งผม
อืม
ก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรกันผมก็ไม่ได้มี บุญคงบุญคุณอะไรต่อกัน
อืม
แต่สิ่งที่ว่าผมอยากที่บอกให้เห็นว่าต่อไปประชาชนเนี่ยจะเป็นพรรคประชาชนหรือประชาชนน้องนุ่งที่กำลังทำกิจกรรมทางการเมืองตรงนี้ ก็ ต้องลองให้เขาเป็นดูดิ
ค่ะ
แต่ก็ในขณะเดียวกันผมยังเชื่อมั่นนะว่าประชาชนเนี่ยเขาจะเดินไปสู่กรอบที่เขามีประสบการณ์ล้มอย่าว่าล้มเหลวเลยนะ ความพ่ายแพ้ใน
พลาดพลาด
พลาดผิดในการกำหนดยุทธศาสตร์หรือการยุทธวิธีในการเลือกตั้งกี่สนามกี่สนามเรื่องของอบจไอ้นั่นคนละแบบ แต่ที่อยากจะวาดหวังตั้งใจบอกไปประชาชนถ้าจะฟ้าใสเนี่ยอยู่ที่พิษณุโลกวันที่15นี้นะมั้งเลือกตั้งซ่อมสส
อืม อือฮึ
ระวังให้ดีนะจะโดนรุม
เราใครบอกใครคะระวังโดนลุมเนี่ย
บอกประชาชนนั่นแหละ
อ๋อ
บอกพวกน้องๆนุ่งๆที่ประชาเรียกว่าประชาชนต่อไปแล้วก็คือประชาชนคนทั้งประเทศท่านจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างว่าฟ้ามันจะใสอย่างไรเนี่ยนะก็เราอย่า เขาเรียกอะไร คิดอะไรก็ให้มันมี
เผื่อเหลือเผื่อขาดมองโลกในแง่ร้ายไว้บ้าง
เผื่อเลือ ถูก
ให้มันมีแพลน A B C D มาไม่ใช่แบบว่าโลกสวยใช่ไหมคะมองว่าหนทางมันโรยด้วยกลีบกุหลาบอะไรแบบนั้นอืม
แล้วก็ใครไปแตะตั้งทักษิณเลยไม่ได้เลย โคตรเง่าสักราชคุณหรือไงวะ มันไม่ใช่บางเรื่องเราผมยอมรับว่าทักษิณเขาเก่งเคยนำพาประเทศไปสู่จุดที่ว่า ให้ประชาชนได้รับประโยชน์เนี่ยไอ้นี่ผมก็ไม่เคยตำหนิติติงแล้วก็ยกย่องสรรเสริญได้ด้วยซ้ำไปนะ
อืม
ใครจะคิดใครจะทำไม่รู้นะแต่ว่าทักษิณก็ทำดีหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่อง30 บาทรักษาทุกโรคใช่ไหม
อือฮึ
ผมก็ไอ้นี่เข้าใจได้แต่ในสิ่งที่คุณเบียดบังคุณไม่เคารพทำให้ เขาเรียกว่า หน่วยงาน นิติบัญหน่วยงานตุลาการสถาบันตุลาการของประเทศมันเสื่อมถอย คนมันขาดความเชื่อถือ คนมันมองเห็นว่าประเทศไทยเวลานี้หรือกำลังเนี้ย
อืม
มันเหมือนกับ ประเทศเพื่อนบ้านเรา ที่เขารบรา ฆ่าฟันกันอยู่เขาแข่งแย่งอำนาจกันอยู่มีกองทัพเองมีบริวารเองมี กองบัญชาการอะไรเองเขาแบ่งผลประโยชน์กันเองหาทุนหาเก็บภาษีกันเองเลี้ยงกองทัพตัวเอง หรือจะเป็นอย่างนั้นผมยังบอกว่าการที่ประชาชนจะฟ้าใสได้เหมือนที่น้องแอนบอกมันดูอะไรต้องดูเหรียญมันมีสองด้าน
อืม
ทั้งดีทั้งชั่วทั้งร้ายถ้าอยากจะฟ้าใสเนี่ยเราจะต้องไม่หมกมุ่น
อืม
อย่าไปคิด โลกสวย ทักษิณเป็นที่รักของเราเป็นที่เทิดทูนบูชาแต่ต้องไม่ได้ ไม่ใช่ นี่คุณดูดิ ดูให้ดีคุณอย่ามีความรักในแสงสลัวเนี่ย
อืม
ภายใต้แสงสลัวคุณดูให้เห็นมันชัดเห็นไหมชาดาเนี่ย
อืม
ดีกันไหมก็ดีกันรู้นะ ถึงไม่คุ้นเคยแต่ก็โอเคเอาพอไม่ได้เป็นเอาลูกมาเป็น
อืม
แทนตำแหน่งได้อะ
ได้อะค่ะ
ไอ้นี่คืออะไร
ได้ไม่ได้แต่ก็ทำแล้วแหละ
เอา นัดนะ เลยทำนัดอ่ะ
อืม
ไปอยู่นู่นมานู่นเอาน้องมาเป็นแทนนี้ได้
อืม
เอาคนนั้นลูกคนนั้นมาเป็นนี่ได้ ลูกไม่ได้เป็นพ่อมาเป็น ได้เหรอน้องแอน ใช่ไหม
อืม
พ่อไม่ได้เป็น ที่เขาบอกกันอยู่อะเหมือนคุณเสรีเขาพูดอะ นักโทษแต่งตั้ง คนเป็นนายกรัฐมนตรีได้นะเมืองไทย
อืม
เอาอย่างนั้นเหรอ แล้วก็มันมีโหสืบทอดมันเป็นมรดกอะไรกันนักหนาที่ <laughs> พอพ่อมึงตายหรือพ่อมึงทุพพลภาพหรือพ่อแม่มึงอยู่ในภาวะ ก็ต้องผ่องถ่ายให้คนนั้นไปถือครอง มันไม่ได้ในทางการเมืองมัน เอาละโปรไฟล์ผ่านแต่ว่าประชาชนจะเห็นถึงความที่จะ สุ่มเสี่ยงไปสู่หายนะนี่ได้เหมือนกัน
อ่าก็เอาเป็นว่ารอดูดีไหมคะพี่หมู
คือถึงจะรอยังไงก็สุดแท้แต่เลยคำว่าประชาชนจะฟ้าใสหรือไม่เนี่ยผมอยากจะฝากไอ้เรื่องนี้ ให้พรรคหรืออย่าว่าพรรคเลยอ๋อให้ประชาชนพอเข้าใจก็ได้นะ ไปช่วยเถอะ ช่วยอยู่ใน ไม่ใช่ว่าขายจินตนาการในเรื่องอุดมการณ์แต่ว่าในเรื่อง ผมยังเชื่อมั่นอะถ้าว่าปล่อยให้คนหนุ่มคนสาวซึ่งวัยหนึ่งผมก็เคยเป็นนะคนหนุ่มคนสาวเนี่ยคนหนุ่มเคยเป็นมาแล้ว คนหนุ่มคนสาวเนี่ยให้เขาดูแลประเทศดิ
อืม
ให้เขาดูแลประเทศหน่อยสิไม่ต้องไปกลัวการเปลี่ยนแปลงในเป็นนู้น ประเทศชาติไม่ล่มสลายเพราะคนหนุ่มคนสาวเราคนหนุ่มคนสาวที่เกิดขึ้นเนี่ยมัน ชี้ให้เห็นถึงตรรกะว่าประเทศนั้นบ้านนั้นเมืองนั้นมีนักคิดมีนักอ่านมีนักปฏิบัติมีนักยุทธศาสตร์มีนักยุทธวิธีมีคนทำมีคนทำมีคนนำพา ก็โดยมือของคนหนุ่มสาว คุณเคยเห็นนะอาจารย์พีดีแก ที่รุ่งเรืองโด่งดังแกตอนนั้นอยู่ในวัยหนุ่ม
อืม
คนหนุ่มคนสาวเท่านั้นที่จะพาประเทศชาติไปได้ โดยที่มีคนเฒ่าคนแก่คนอาวุโสคอยเป็นตัวผลักดัน
อืม
และคนหนุ่มคนสาวนำชูธงปักธงข้างหน้าเป็นธงชัยเพื่อแสงสว่างให้กับประเทศชาติถ้าว่าไม่มีคนหนุ่มคนสาวแล้ว ประเทศชาติไปไม่ได้
แต่ถ้าไม่มีปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนเนี่ยพืชพันธุ์ผลไม้ของท่านเนี่ยอาจจะลำบากได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนเนี่ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะไม่ได้ปุ๋ยเคมีนะคะเป็นการช่วยให้คุณผู้ชมที่เป็นเกษตรกรเนี่ยลดการใช้ปุ๋ยพวกเคมีเนี่ยไปได้เลยนะมีปัญหาเรื่องอะไรโทรมาปรึกษาได้เลยนะคะที่
ครับ ครับ ครับ
0819116655 นะคะ
ใช่ครับ 0819116655 แล้วก็ในโอกาสนี้ผมกับน้องแอนต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีสนธยาคุณปลื้มนะฮะขอบคุณครอบครัวสนธยาคุณปลื้มด้วยที่
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ให้โอกาสพวกเราที่ไม่เอาเรื่องเอาความในเรื่องทางคดีกันต่อไปขอบคุณพี่แป๊ะครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีสนธยาคุณปลื้มและครอบครัวครับผมกับน้องแอน
ค่ะขอบพระคุณด้วยนะคะวันนี้เราก็ลากันไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ